นะคะก็ขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาภูเทพฟรีสไตล์ในวันนี้ด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมกันนายพนกุลคำศาสตร์ครับ
และดิฉันทัศนีกฤติชนกศิลปะรัตน์ค่ะ วันนี้นะคะบอกได้เลยว่าพวกเราทั้งสองคนนะคะก็กลับมาในช่วงบ่ายค่ะ
ถูกต้องเลยครับ
การแข่งขันในช่วงเช้านะคะมาถึงช่วงเที่ยงและได้ดำเนินมาถึงตอนนี้ บอกได้เลยว่าสนุกแล้วก็ตื่นเต้นมากๆทุกช่วงเวลาเลยค่ะ
ถูกต้องครับซึ่งตอนนี้เนี่ยจะเห็นได้เลยครับว่าทั่วทั้งงานของเราเนี่ยทุกคนเนี่ยกำลังทำการแข่งขันกันอยู่แล้วก็เสียงเชียร์นี่แบบกระหึ่มมากๆเลยตอนนี้
โอ้โห โอ้โหเรียกได้ว่าผู้กองทุกท่านเนี่ยทำเต็มที่มากๆเลยค่ะ แล้วดูจากข้างล่างเวทีลงไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรุ่นอายุต่างๆตั้งแต่แบบเด็กๆเลยนะคะจนถึงวัยรุ่นอย่างเราเนี่ยก็เรียกได้ว่าทำเต็มที่และออกอาวุธอย่างสวยงามจริงๆค่ะ
ถูกต้องเลยครับซึ่งตอนนี้นี่บอกได้เลยว่าการแข่งขันเนี่ยดำเนินไปอย่างดุเดือดแล้วก็น่าสนใจน่าติดตามมากๆครับแต่ว่าพี่แอสนีตอนนี้เราเนี่ย
ค่ะ ยังไงสิ
กำลังจะมีอีกหนึ่งช่วงครับที่น่าสนใจและน่าติดตามไม่แพ้กัน
ค่ะ
นั่นก็คือช่วงของการมอบรางวัลนั่นเองครับ ครับซึ่งตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการมอบรางวัลและถ้วยรางวัลครับให้แก่นักกีฬายอดเยี่ยมนั่นเอง ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ถึงเวลาแล้วครับ
ค่ะ
ครับในลำดับต่อไป